เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันเด็กครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เปิดโฉมแผงหลัง ห้า คนดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยเลยนะ โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมทำภารกิจดวลกับ สอง ทีมแกร่งเอเชีย ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งการจะเผชิญหน้ากับทีมเอเชียในครั้งนี้ ถือว่ามาโน่โปรกิ้งเนี่ยได้รายชื่อกองหลังดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งมาโน่นั้นอาจจะใช้เซนเตอร์แบ็กสามคนในการดวลทีมเอเชีย โดยใช้วิงแบ็กขวาเดินเกมรุกรับสุดเส้นทั้งสองข้าง เปิดโฉมแผงหลัง ห้า คนที่น่าจะเป็นแผงหลังดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย ประกอบไปด้วยวิงแบ็กขวา นิโคลัส มิเคลสัน เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นมานูเอล ชอมเบีย เอเรียช โดเราะ กาดิกิสดากาแมน และวิงแบ็กซ้ายก็จะเป็นธีราทรบุญมาทันนะผมเป็นว่างานนี้ ห้า ทหารเสือของทีมชาติไทยของเรานะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางชุดใหญ่ที่จะไปลุยอุ่นเครื่องที่ยุโรปเนี่ยจะเป็นเช่นไร ก็ฝากไปให้กำลังใจติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ คอนซาโดเล่ซัปโปโรแถลงข่าวถึงสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยนะ โดยกันนี้ทางสุภโชคสารชาติอีกหนึ่งนักเตะไทยที่กำลังรอโอกาสบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นนะฮะ ผ่านไปสี่นัดสุภโชคได้รับโอกาสจากทางมิเฮโรเปโตรวิชลงเล่นในลีกเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น ไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บ และก็ได้รับการโอกาสในฟุตบอลถ้วยโปรวันคัพกับบทบาทตำแหน่งใหม่ไปทั้งหมด หกสิบห้า นาที ล่าสุดทางสโมสรคอนเซซัปโปโรต้นสังกัดญี่ปุ่นแถลงข่าวแสดงความยินดีกับทางสุภโชคสารชาติที่มีชื่อติดทีมชาติไทยลุยฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมทางต้นสังกัดญี่ปุ่นได้ระบุความคิดเห็นของสุภโชคที่มีชื่อถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยครั้งนี้โดยระบุว่ารู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้รับเลือกติดทีมชาติไทยถึงจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆแต่ฉันก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะเพื่อแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ได้ฉันได้เรียนรู้จากทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรในการแข่งขันกับทางทีมชาติกรุณาให้การสนับสนุนบางอย่างกับเราด้วยอ่าถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าให้กำลังใจไปกันแล้วกันครับสู้ๆนะฮะสุภโชคสารชาติคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ UAE แบโผ ยี่สิบห้า แข้งดวลทีมชาติไทยชุดใหญ่ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคม โดยทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ภายใต้การนำทัพของโรดอฟโฟ อาโบรโบรรามาทำการแบโผ ยี่สิบห้า รายชื่อชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคมแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งจะพบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปรากฏว่า UAE ชุดใหญ่นะฮะนำมาโดยบอริส อับบาส กัปตันทีมจอมเก๋าในวัย สามสิบเจ็ด ปี และก็อารีมัตคูฟกองหน้าจอมถล่มประตู ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆประกอบไปด้วยไคโอ คาเนโด คาเรอา ฟาบิยู จีเรมา คาเรตอิซา อารี คาซิฟ คาเรตอันเชสนานี ซาฮัน อับดุลเราะมันคาริฟา อันฮันมาดี วาริช อับบาส อับดูซารัม มูฮัมหมัด คาเรต อิบราฮิม อาเมด อับดุลราจามิล อับดุลรา ไอดริช บันดัน อับอะนาบิน บิบรัน ยูซิฟ อับดุลรา อับดุลราฮามัด มาจิน ราชิช อับดับรา รามาดาน ฮันเซน มาดิ โมฮัมเหม็ด โมฮัมเหม็ด อับดุล บาชิด อารี ชาเร ทานุน อันชาบี ฮาเรม อับดูรา อารี มัตคูฟ สุลต่าน อาเดล ยาย่า อันกาซานี นี่ก็เป็น ยี่สิบห้า รายชื่อนะฮะผมที่จะเอาไปลงการแข่งขันในการดวลกับทางทีมชาติไทยนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับให้ผ่าน UAE นี้ไปจงได้นะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับสมาคมคิดหนักเลยนะสาเหตุที่ยังไม่ตอบรับทีมชาติไทยลุยศึก ซี เอ เอฟ เอ โดยหลังจากที่ทาง ซี เอ เอฟ เอ นะฮะหรือว่าสมาคมฟุตบอลเอเชียกลางทำหนังสือเชิญทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ซี เอ เอฟ เอ Championship สองพันยี่สิบสาม แต่งานนี้ทำเอาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องคิดหนักเลยทีเดียวว่าจะตอบรับเข้าร่วมการแข่งขันนี้หรือไม่ ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนที่ประเทศอุซเบกิสถานแต่เรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงทำให้ทางสมาคมฟุตบอลไทยต้องพิจารณาถึงเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนโดยค่าใช้จ่ายที่ทีมชาติไทยต้องออกเองอาทิเช่นค่าเข้าร่วมการแข่งขัน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณราว หนึ่งจุดเจ็ดสาม ล้านบาทค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับคนละ หกหมื่น บาทนักเตะและก็ทีมงานราว สี่สิบ คนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณราว สองจุดสี่ ล้านบาทรวมแล้วรายการสองข้อนี้ก็เกิน สี่ ล้านบาทแล้ว นอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไทยต้องจ่ายเพิ่มเองอีกทั้งค่าที่พักค่าอาหารเจ้าภาพอาจจะออกช่วยบ้างบางอย่างแต่ไทยต้องออกค่าใช้จ่ายเองส่วนหนึ่งรวมถึงยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกรวมถึงค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดอีกซึ่งสถานการณ์ของฟุตบอลไทยในตอนนี้กำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินอยู่ด้วยแถมอาจจะต้องขอตัวนักกีฬาเตะเกินช่วงฟีฟ่าเดย์อีกซึ่งนั่นแฟนบอลไทยต้องลุ้นหนักเลยนะว่าทัพช้างศึกจะได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้หรือไม่นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันจะคุ้มกับการส่งนักเตะไปลุยศึก ซี เอ เอฟ เอ ในครั้งนี้หรือไม่ครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สื่ออินโดเปิดภาพสนามหญ้าเกราโดบรงกาโนหลังคอนเสิร์ต Blackpink World Tour โดยคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลก Blackpink World Tour ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาที่สนามฟุตบอลเกราโลบงกาโนประเทศอินโดนีเซียโดยทางสื่ออินโดโบราสปอร์ตเปิดเผยโฉมสนามหญ้าหลังคอนเสิร์ต Blackpink World Tour ซึ่งทางอินโดนีเซียจะต้องรีบปรับปรุงและก็คืนสภาพสนามโดยเฉพาะหญ้าให้ได้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันต่อการแข่งขันฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีที่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หากไม่ทันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่อย่างแน่นอน ก็มีหญ้าเหลืองเป็นหย่อมๆนะฮะตรงที่เป็นเวทีที่ตั้งเอาไว้และก็ตรงที่คนเขาไปยืนนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มีพุ่งอย่างแน่นอนเปิดอันดับแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยหากเอาชนะเอสโตเนียและก็จอร์เจียได้ โดยเข้าใกล้ท็อปหนึ่งร้อยเลยนะเมื่อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปรกิงมีคิวบินสู่ยุโรปทำศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคมพบกับทางทีมชาติจอร์เจียทีมอันดับที่เจ็ดสิบแปดของโลกและก็ทีมชาติเอสโตเนียอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าของโลกโดยทัพช้างศึกจำเป็นจะต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นเนื่องจากมีผลต่อการจัดอันดับโลกซึ่งจะนำไปเป็นเกณฑ์ในการจัดโถแบ่งสายศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นในช่วงปลายปีนี้ส่วนสถานการณ์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนหลังคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ หากทีมชาติไทยสามารถจะเก็บชัยชนะเหนือจอร์เจียทีมอันดับที่เจ็ดสิบแปดของโลกซึ่งช้างศึกจะได้รับคะแนนเพิ่มอีกบวก หกจุดสอง ผลรวมจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะฮะจุดแปดสอง และหากทัพช้างศึกสามารถที่จะเอาชนะเอสโตเนียได้อีกช้างศึกจะได้รับคะแนนเพิ่มอีกบวก ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ผลรวมคะแนนจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งจุดเก้าสาม คะแนนและมีโอกาสที่ทีมชาติไทยนั้นจะอันดับพุ่งขึ้นสูงกว่าท็อปหนึ่งร้อยเป็นครั้งแรกเลยนะสำหรับทางโปรแกรมของทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์นั้นก็เดือนตุลาคมมีดังต่อไปนี้ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติจอร์เจียวันที่สิบสองตุลาคมณกรุงบริซิซีส่วนเกมที่สองทีมชาติไทยจะพบกับทางทีมชาติเอสโตเนียวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ทางเรคอกอารีนากรุงทาริน อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตยังมาไม่ถึง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชบาแก้วชุด ยู สิบเจ็ด ปีเตรียมบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่นเตรียมจะฟาดแข้งในศึกเจเนซี่ สองพันยี่สิบสอง โดยชบาแก้วชุด ยู สิบเจ็ด ปีออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำศึกเจเนซี่ สองพันยี่สิบสอง โดยงานนี้ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเตรียมจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเข้าร่วมรายการการแข่งขันเจเนซี่ สองพันยี่สิบสอง Japan ASEAN Young Sport Exchange Program ณ ประเทศญี่ปุ่นเพื่อเป็นการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงรายการ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปี Women ASEAN Cup สองพันยี่สิบสี่ Qualifier รอบแรกโดยก่อนการเดินทางกฤษดาพ่วงมะลินะฮะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนได้เปิดเผยนะว่าเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้และสัมผัสเกมนานาชาติเพื่อจะได้ประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี สิบเจ็ด ปีที่จะแข่งขันในช่วงปลายเดือนหน้าซึ่งตามจริงแล้วเด็กๆชุดนี้เราเก็บตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ได้เลื่อนออกไปเลยขาดความต่อเนื่องในการฝึกซ้อมและก็ประสบการณ์ในการแข่งขันมานานในเกมนานาชาติแล้วซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้คงพร้อมแล้วสำหรับเด็กๆเพราะเราได้เห็นการฝึกซ้อมของเด็กๆซึ่งหลายคนก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและมีความสามารถที่ดีหลายๆคน เป็นว่างานนี้ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยหญิงกันด้วยครับและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ